ครับผม สวัสดีครับ พบกับช่างบอลนะครับเนาะ วันนี้ช่างบอลก็มารีวิว ตรงนี้ถมเสร็จแล้วครับผม ใช้เวลาไป6 วันนะครับผม แต่ว่ามื้อนี้วันที่6ครับ โอ้ย 6 มื้อ มื้อนี้ก็บ่เต็มมื้อเด้อครับผมแต่ ตอนนี้ก็ประมาณบ่าย 3ครับผม หลังจาก ขุดบ่อมาแต่พุ่นครับ ครับ ครับโอเคครับ ก็จะ วนไปนู่นครับผม เอาดินนี่ไปใส่ถนนครับ แล้วก็เอามาใส่ตรงนี้ให้มันเต็มอีกครับผม นี่ครับ มาใส่ตรงนี้มันเต็มแล้วครับเนาะไปทั้งพุ่นอีกครับผม นะครับวันนี้ก็มารีวิว เปิดมือครับผม จะทำงานทั้งวันนะครับ ก็จะ เอาดินไปใส่ฝั่งนู้นครับผม ถอยหลังกลับก็คือเสร็จแล้วครับผม ก็คาดว่าจะประมาณอีก1 อาทิตย์ครับผม ประมาณอีก 5-6 วันครับผม ก็อาจจะจบ ไปทางนู้นนะครับผม ค่อยมาดูกันอีกทีนะครับผมว่า บ่อนี้จะเป็นยังไงนะครับผม ออกมา แบบไหนอีกนะครับ ลูกนี้ก็เป็นบ่อประมาณ2 ไร่นะครับผม ขุดอยู่ที่ประมาณ2 ไร่ นะครับ พื้นที่ใช้ก็ อยู่ที่ประมาณ7 ไร่ถึง8 ไร่นะครับผม เพราะว่าต้องมี คลองไส้ไก่แบบนี้ครับ คลองส่งน้ำครับผม ข้างบนก็เราจะปลูกบ้านหรือแล้วก็เป็นบ่อ คลองนี้ก็คลองตัวนี้ก็ไหลลงบ่อ ไหลลงบ่อก็ไป ทะลุกับคลองไส้ไก่ฝั่งนู้นอีกทีนะครับผม <coughs> คลองไส้ไก่อีกที นะครับ นี่ก็เลยมารีวิว การทำงานของช่างบอลเหมือนเดิมครับ ต้องทำให้ละเอียดเก็บงานให้เรียบร้อยเหมือนเดิมครับผม ก็คือทำเก็บออกไปให้เรียบร้อยเลย แล้วก็ รถจะไม่ได้ขึ้นมาอีกนะครับผม จะไม่มีรอยแท็กรอยอะไรอีกก็ไม่ได้ขึ้นมาอีกเลย ก็คือกลับไปเลยนะครับผม นี่ครับ ก็อยู่กับซันนี่ SY 215C เหมือนเดิมครับผม อยู่กับช่างบอลเหมือนเดิมครับ คนเดียวครับผมทำงานคนเดียว ทำดีก็มีงานต่อครับผมก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดนะครับ ก็ จะพยายามทำให้ดีที่สุดเพราะว่า ได้ยินข่าวว่าจะได้จ้างต่อทำทะเลทรายไปฝั่งนู้นอีกครับผม ฝั่งตรงนู้น ทำอีก เราก็ต้องทำให้ดีครับผม อันไหนไม่ดีก็ถามเจ้าของที่ครับผม เราก็พยายามทำให้ดีครับ เนี่ย เลย ลงมารีวิว ให้ดูก่อนครับ นี่ก็ เป็นภายในรถที่ผมนั่งขับนะครับ ก็อยู่ในนี้ก็แอร์เย็นดีครับผม นี่ครับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ